โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่น Mini World เนาะ แบบ วิลานะครับ ผมไปโหลดมาเนาะ ดาวน์โหลดมา อึ๊บ ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดมาให้ทุกคนดูก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดทุกอย่างเลยกด dislike นะครับ มา นี่เป็น map ที่ผมเล่นกับเพื่อนเนาะ ใช่ โหลดช้านะครับ เพราะฉะนั้นต้องรอกันนิดนึงนะครับ อืม อันนี้เป็นบ้านเพื่อนผมเนี่ย ผมจะพาทัวร์บ้านนะครับ คลิปนี้สั้นอยู่แล้ว สั้นหรือยาวผมก็ไม่รู้นะครับ จับไว้นะทุกคน ถ้าผมโหลดช้ามาก นี่ครับ ไอ้พวกนี้คือผมตกแต่งให้เพื่อนเลยหมดเลยนะเนี่ยดูดิ ผมช่วยเพื่อนนะครับ กลัว ตกแต่งเองไม่เป็น ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ นี่ อ่างล้างมือ แชมพู เดี๋ยวนะ ใครมันเอากาแฟมาให้ในห้องน้ำเนี่ย ให้เพื่อนผมนะครับนี่ก็เป็นอ่าง จึ๊บ อืมฮึฮึแน่นอนว่าบ้านเพื่อนผมมีห้องวงจรปิดด้วย กล้องสิ เดี๋ยวๆๆชั้นสองยังไม่นี่เลย นี่ก็เป็นชั้นสองนะครับดูสิ นี่อันนี้ผมใส่ให้เขาเนี่ยเขานี่แอร์ แต่แอร์ผมก็บางบางอย่างผมก็ทำให้เขานะครับ นี่ก็จะเป็นที่ปิกนิกกับเพื่อนๆ ออกมาเล่นสังสรรค์กิน อะไรสระน้ำได้หมด เสร็จแล้วก็เป็นชั้นสามบินขึ้นมาเลย นี่คือชั้นสามนะครับ นี่ นี่อันนี้ก็เป็นโต๊ะคอมของเพื่อนผมมีไก่ด้วย นี่ก็เป็นขนมที่ผมวางให้ในที่นอนรูบิก อันนี้ก็เป็นห้องแต่งตัวของเขานะครับ ผมอยากรู้เขาทำห้องแต่งตัวทำไมเล็กเกิน ว่าแม่ทุกคน และส่วนตรงนี้ก็จะเป็นสนามบาสกับสนามฟุตบอลนะครับ และตรงนี้ก็เป็นร้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย จึ๊บ ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับในร้านอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นร้าน coffee นะครับ ก็คือร้านกาแฟของผมเอง อันนี้ก็มันมันก็อยู่ใน map เนาะ ผมก็เพิ่มเติมก็คือ ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องเปลี่ยนชุดแหละครับ ที่นั่งเช็คอินเนาะ ห้องน้ำ นี่เนาะ มีชั้นสองด้วยนะครับ ขึ้นอยู่ชั้นสองกัน นี่คือชั้นสองของที่นี่นะครับ ก็แบบผมแบบโอ้ยเหนื่อยจังเลย กลับบ้านขี้เกียจกลับบ้านก็มานอนนี่นะครับ และส่วนบ้านของผมเหรอ ตรงนี้ผมไม่รู้นะครับ เจ้าของแมปเขาสร้าง บ้านของผมนะอยู่นี่ไงล่ะ แต่อย่างแรกนะครับ ผมจะพาไปดูที่ลับที่ผมซ่อนเอาไว้นะครับ เพื่อนผมก็รู้ว่าจริงๆอะ ตรงนี้ ผมเอาไปเล่นซ่อนแอบกับเพื่อน <laughs> ผมใส่ของแล้วเอาไว้ใบ้ให้เพื่อนเนี่ย ออกแป๊บนึงจุบๆนะ บล็อกภาพมันโหลดช้ามาก อืม บล็อกไหนเนี่ย นี่ไง แล้วผมก็มาปิดทีหลังแล้วตัวนี้ก็คือหน้าบ้านผมที่เละมากๆ ตัวนี้จะเป็นร้านขายอาหารผลไม้นะคะ ผักผลไม้ นี่เป็นบ้านผมเนาะ มีสระน้ำก็บันไดขึ้น และนี่ก็คือทางเข้าบ้านนะครับ เจ้าของบ้านตกแต่งผมก็ตกแต่งเพิ่มบางอย่าง ห้องครัว โต๊ะกินข้าว แล้วก็ที่นั่งดูทีวีขนมที่ผมเติมเอง มีชั้นล่างด้วยนะครับ จึ๊บจึ๊บ นี่ครับ ชั้นล่างตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก แล้วก็มีเกมเมอร์ด้วย น่า น่า น่าจะห้องแบบเพื่อนมานอนด้วยก็ให้เพื่อนมานอนห้องนี้นะครับ หรือว่าเป็น เออ ข้างบนน่าจะเป็นที่รับแขกเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้เอาไว้อาบน้ำเนาะ แล้วก็ไว้อาบน้ำฝักบัว หมาเห่าทำไมเนี่ย ไปขึ้นไป ต่อไปก็ชั้นสองนะครับ ชั้นบนให้หมาเห่า ก็จะเป็นนี่มีตุ๊กตากระต่ายกับแฮมสเตอร์มั้ง แล้วก็แอร์ เอ้ย ตรงนี้ก็เป็นที่ผมสร้างห้องแต่งตัว อันนี้ก็เป็นที่นั่งกินดูทีวี เฮ้ยหมา เห่าทำไม นี่เป็นที่เกมเมอร์นะครับ จะเป็นที่นอนอาบแดด อันนี้ผมก็เป็นผมสร้างเสาสัญญาณ <laughs> ก็ ก็แมปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างนะครับ จะกดรีไลค์นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย